เดี๋ยวเราไปซื้อลูกปืนกันครับ สองตับเลยครับผม ตัวนอกก็มีตำหนินะครับ ตัวในก็มีตำหนิครับ ปืนสองตัวเลยครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกปืนดูก่อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยว เรื่องกระทะนี่ต้องดูอีกทีนะครับว่า มันดังกับกระทะหรือเปล่า แต่ต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีรอยร้าวนะครับ กระทะมีรอยร้าวต้องเปลี่ยนครับ แต่มาเรามาเปลี่ยนลูกปืนดูก่อน ลูกปืนนี้ถ้ามองจากข้างนอกนี่จะไม่รู้นะครับว่ามันแตกนะครับ แต่มันเสื้อในนี่มัน มันแตกนะครับ มันแตกเสื้อใน มันแตกมันหลุดออกมาเป็นตามดนะครับ ไม่ใช่ตามดแบบมันเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยครับ คล้ายๆตามด ช่างบอกว่า ใช้ของเชียงกงดีกว่าครับ ของแท้ครับ เดี๋ยวไปเลือกดูครับ นี่ครับ ไปกับช่างเลยครับ ไปกับลูกพี่บ๊อบครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วาสนาเชียงกงกันนะครับ เพราะว่าของเจแปนยังไงมันก็ต้องดีกว่าครับ ต้องต้องเลือกให้ดีหน่อย มอไซค์มาครับ ถึงแล้วครับ
เสียอุ้ยก็มาแล้วไหนคานผมล่ะ
วาสนาเชียงกงครับไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆกัน
ไหนถอดหรือยัง เป็นมัน
ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ นี่นะครับผู้บริหารใหญ่วาสนาเชียงกงครับ
หาอะไรลูกพี่
หาลูกปืนครับ
อ้าว เล่นล้อป่ะ
<laughs> หาสิบเอ็ด <laughs>
เดี๋ยวเตรียมผมเหรอ
ช่างถามว่า หาอะไรบอกหาลูกปืนนี่อ้าวเลยนะครับ นี่นะครับของเยอะมากครับ
สามสองสองหนึ่งสามกับสามสองสองหนึ่งห้า ที่ไหน เอาละเอาอันเต็มๆเลยเกลียวงามๆนะ
มีทุกอย่างครับนี่
สามสองสองหนึ่งสอง
นี่ก็แหนบ นี่เฟืองท้ายครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกองอยู่นี่ครับ มีอะไรทุกอย่างครับสนใจติดต่อได้ครับนี่วาสนาเชียงกงนะครับ โอ้ เยอะแยะไปหมดครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ผู้บริหารก็ใจดีครับนี่
นี่โลก
น็อตตัวหนึ่งก็หาให้นะครับนี่
โน
นี่เป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับนี่
เจ้าของก็
ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น หก บี เอฟ หรือเปล่าครับ
นะ
นี่ หก บี ดี
หก บี จี หก บี ดี ดิ
หก บี ดี ครับ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นี่ครับท่านใดที่หา เอช โอ เจ็ด ดี อยู่นะครับ ที่นี่มีนะครับนี่ มีสอง ไม่ถึงเอิม
ไปเอาอยู่ทั้งหนาไปจะบอก
ไหน
กับคัน
ใช่ปะ
แต่มันเป็นมันถอดใหญ่ในที่โนเนี่ย
มันเบอร์เดียวกันกับอิซูด้วยเหรอ
อันนี้มันหล่อหลัง
ฮะ
อันนี้หล่อหนังหล่อหลังเนี่ย
ต่อหลัง
เอาจะก็หล่อหนัง
ต่อหลัง
พูดพูดพูด
นี่เด้สามสองสองหนึ่งสาม
นั่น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 ที่มั่งออกนั่นไม่ไม่นั่น ว่าเป็นหล่อคือว่าเอาสามเหมือนว่าหล่อหนัง
โอ้
เกิดการประสานงานกันผิดพลาดนิดหน่อย
ไปไป
นี่ครับผ้าก่อน
นี่ไม่ไม่
โอ้ แค่นี้แค่นี้หยกเลยของนอก
พามานำเด้อ
นี่ครับมาซื้อของต้องให้ช่างมาด้วยนะครับ
ไม่เด้พา เอามือ
หืม
โยอยู่อันนี้
บอก ให้ช่างได้เลือกดูนะครับว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ ถ้ามาซื้อเองนี่ไม่รู้เรื่องนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ครับผม ช้อนก่อน อันนี้ซีนไหมพอดีป่ะ ซีนทำจากเราที่โล
บ่ซ้ำ เอาซีมิโนแฮมนึงเด้อ ฮะ ถูกแม่น
ข้อวงข้อเหวี่ยงครับมีทุกอย่างครับ นี่จะเป็น เกาญี่ปุ่นนะครับ เอามาถอดนะครับ
ไอ้ ไล่ให้คอยเปลี่ยนแบบไหน เปลี่ยนน็อตไป
ฮะ
เปลี่ยนน็อตไป
เอาให้เอาลุงอีกอันนึงใส่อันนึง
โอ้โห
ไอ พี่ไอไอตัวดักน้ำนี่จักบาทครับนี่
เอ๊ะ
ตัวตัดคือฟรีนี่ไหม
ตัวจามคือตัวอย่าง
ตัวจามนี่นะครับ
ของปัญหา
สองพันห้าป่ะ สมาร์ท
โอ้มีละ
ภาษีมันมาสั่งกันดีกว่าตัวนี้
ตัวจามนี่สองพันห้านะครับ
บอกตัวไหนกับตัวนอกกันวะ ไอ้ตัวไหนกับ
เดี๋ยวต้องดูว่า
อะไรจะเอาอันอื่นเลยตัว ไป ไปบ่มากินเท่านั้นนะ เดี๋ยว
ว่ามันเจ้าตอกที่อยู่พวกนี้ สองพวกนั้นก็ได้
เอาไหมเอาไหม
อย่างว่าให้เอาออกเลย เอาวันนี้
นี่อันนี้แหละงามนี่แหละงาม
วันมุดมันตอกยังไงพวกนั้น
<laughs>
แม่นไหม
เออเอามา ไอ้เอา อันนี้บ่ นี่บ่ของมัน
อืม
มันขี้ลาย
เอาปอกมันอะไรตัว เอาลูกปืนตัวคุณไหม
บ่มาเบิ่งว่ากล่องมัน อันนั้นเบิดแล้ว
เอา
เอา
ฟังนั่นเจ้าต่อไปกินแล้วฟังนั่น
นี่มีอย่างหลายเนาะเอาอันไหนก็ได้เลย นี่วะ ไปไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเรื่อยๆเลย
อันนี้เป็นเจ๊ป่ะ
อันนี้ก็ทำไมโทษ
มันท่านถอดตัวนั้นตอนเนี้ย
ตัวนี้ลูกพี่บอกไม่ผ่านนะครับสนิม
มามาดู เอาบอก
เอาขี้มาไหม
กระโดดเลยตีตีส่งเลย
ยี่
ยิ้มหุบยิ้มทาง
สิบหก
จะเรียนเข้าไป
ไปแลนมันครับ
โอ้ยเสียปุ๋ยเลยก็หางานให้เราพวกไปเรียนแล้ว
แลนมันแล้วมันได้ยินเสียงไหมกักกักกักให้ฟังถอดมึง
นั่นเรื่อง ที่หนุ่มไหม
ใช่ไหม
หนุ่มสายสามไหม
อืม
นัดสามมือหรอยาอาทิตย์หนึ่งหรอว่าจะเขาไปโอ้
งาน
อืม
อยู่ไสครับ
โอ้ครับ
บ่ งานไอ้ที่ลงหลายบ่
ดีใจแสนคุ้ม
แกะมาแล้วครับไม่ถูกใจนะครับ เลยเข้าไปแกะข้างใน
โมเมนต์นั่น เอา เป็นสองทาง ขนาดเป็นสองทางมั้ย หน้าเป็นสองทางใช่ไหม ที่ตัวทางเดียวเนาะ มันมีตัวทางเดียว
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
แล้วมันมีหนาเป็น
เรา
มันอยู่เข้าเข้าหลังแล้วนะ หนาเป็นทางเดียว
เลือกตัวเลยบ่
ลงมาตักดุง นั่ง
เอาไปเก
โอ้ ชิสแก
ว่าสอนเลยรถเลย
ถอยถอยถอย
โอ้
โอ้แรงดีมากครับ
งามบ่
งาม
คุ้มค่ายกออกมาบ่
คุณทางยกออกอยู่
อันนี้ติด
ติดใจแล้วแนวนี้ ไปด้วยถึกมือด้วย เจอบีโนอ่ะเฮ้ยเลย ไปกูก็น่า ได้แหละ อันนี้คัดบอลด้วย คัดเอา
<laughs>
นี่เป็นติดตาม
ได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าซีนนะครับ อ่า นี่ลูกพี่มาเลือกเองเลยครับนี่
ไม่สวยเราไม่เอาครับ
ช่างมาตรฐานครับ ไม่ผ่านนี่ไม่เอาครับ ต้องเลือกให้แบบถูกใจช่างเลยครับ ถ้าเรามาซื้อเองนี่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เขาหยิบตัวไหนให้ก็เอาไปเลยนะครับ แต่ช่างมาด้วยอย่างนี้ก็สุดยอดครับ ต้องเอาให้เป๊ะหน่อย จาระบีเนาะ
อืมจุบแต่ เลย จะมีซ้ำๆดับอย่างนั้นไม่ได้
อูเมียน
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ไกลนะครับ อูกับ เชียงกงนี่ไม่ไกลกันนะครับ น่าจะประมาณกิโลเศษๆครับ ตอนนี้มือขวาช่างบ๊อบก็มาแล้วครับนี่ ช่างชิดบรรลัยยนต์
นะ
เออ
นะที่ต้องใส่ตัววินที่เรา
ฮะจะเลย
บาลูกปืนเดียว มันรออ่ะ
ได้มั้ง
เดี๋ยวแอบแอบแรง ดูกันเอาไว้เอามือ
เป็นเพลงที่เขาเงินทองอย่างเงี้ย
นี่มาจะเถอะ เราจะมีกำลัง
ตาม
ไปตามร้านตามร้านไปตาม